ค่ะช่วงนี้ชวนคุยเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศไทยเราเลยทีเดียว แล้วก็สำคัญกับประชาชนทุกคนเลยนะคะสำหรับเรื่องของการกู้เงิน 5 แสนล้านบาท เพื่อมาแจกในโครงการ Digital Wallet ค่ะ เรามาติดตามกันดูนะคะว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่อการขัดต่อกฎหมายฉบับใดบ้าง เราจะไปพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุปรียาแก้วละเอียด รองอธิการบดีฝ่ายศูนย์ลำปางและกฎหมายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะเริ่มต้นกันเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าสำคัญมากๆเลยนะที่ประชาชนเนี่ยจะต้องรู้ในเรื่องของกฎหมายเหมือนกันนะหลังจากที่ได้รู้ในเรื่องของด้านเศรษฐศาสตร์ไปแล้วนะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าโครงการที่จะกู้เงิน 5 แสนล้านเพื่อมาแจกใน Digital Wallet นี้นะคะอาจารย์ว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับใดบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆในแง่ของการกู้เงินของรัฐบาลนะคะโดยหลักก็จะเกี่ยวข้องกับกฎหมาย3ฉบับใหญ่ๆนะคะอย่างแรกเลยคือรัฐธรรมนูญนะคะรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับมาตรา 62 นะคะซึ่งมาตรา 62 เนี่ยกำหนดให้ รัฐเนี่ยจะต้องรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะโดยเคร่งครัดตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะนั้นอย่างแรกคือรัฐธรรมนูญอย่างที่2คือตัวพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 ซึ่งอันนี้จะเป็นอาจจะพูดว่าเป็น กฎหมายสำคัญเลยนะคะที่วันนี้เป็นประเด็นนะคะแล้วก็กฎหมายฉบับที่3คือตัวพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะพ.ศ. 2548 นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตามปกติเนี่ยเราจะต้องกู้ตามพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะปี 2548 นะคะเพียงแต่ว่าเคสเนี้ยกรณีของโครงการ Digital Wallet เนี่ยค่ะเขาไม่ได้กู้ตามพรบบริหารหนี้สาธารณะปี 2548 นะคะเนื่องจากว่าไม่เข้าเงื่อนไข ตามมาตรา 22 เนื่องจากว่าเขาจะกู้เป็นเงินไทยใช่ไหมคะแต่มาตรา 22 กำหนดให้กู้เป็นเงินตราต่างประเทศแล้วก็วงเงินเนี่ยอาจจะเกินนะคะเกินกว่าที่ตัวพระราชบัญญัติบริหารหนี้สาธารณะกำหนดค่ะดังนั้นเขาเลยต้องออกเป็นกฎหมายพิเศษ ซึ่งประเด็นเนี่ยการออกกฎหมายพิเศษตอนนี้ก็คือ คงเหลือประเด็นว่าจะเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐหรือไม่และเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะ
อืมค่ะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายสำคัญเลยนะคะ3ฉบับนี้นะคะ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ค่ะรัฐธรรมนูญก็จะเป็นประเด็นค่ะว่ากรณีการกู้แบบเนี้ยมันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา
ซึ่ง
62 หรือไม่ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายแม่ กฎหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศนะคะค่ะทีนี้ค่ะประชาชนเนี่ยก็สอบถามมาว่าเอ๊ะทำไมต้องออกเป็นพรบในเมื่อบอกว่าเร่งด่วนแล้วทำไมไม่ออกเป็นพรกคะ
ค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะคือการตราพระราชบัญญัติกับการตราพระราชกำหนดเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ เคสเนี้ยที่รัฐบาลไม่เลือกออกเป็นพระราชกำหนดเนี่ยคือรัฐบาลก็อ้างว่าเป็นไปเพื่อให้สภาได้ทำการตรวจสอบนะคะจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าการตราเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยมันเป็นกลไกตามปกตินะคะในแง่ของการตรากฎหมายก็คือการตราพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐสภา นะคะซึ่งกรณีนี้ การตราพระราชบัญญัติในการกู้เงินเนี่ยจะมีสถานะเป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงินนะคะตามมาตรา134อนุ3ของรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าไปผ่านกระบวนการก็จะไปกระบวนการตามพระราชบัญญัตินะคะซึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรส่วนพระราชกำหนดนะคะเป็นกลไกพิเศษนะคะไม่ใช่กลไกปกติพระราชบัญญัติเป็นกลไกปกติพระราชกำหนดเป็นกลไกพิเศษที่ให้อำนาจกับฝ่ายบริหารคือรัฐบาลเนี่ยในการใช้อำนาจในการออกกฎหมายนะคะแทนฝ่ายนิติบัญญัตินะคะในกรณีที่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่ว่าต้องเข้าเงื่อนไขค่ะต้องเข้าเงื่อนไขตามที่มาตรา172ของรัฐธรรมนูญกำหนดซึ่งมาตรา172ของรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดว่าเราจะออกพระราชกำหนดได้เนี่ยก็ต่อเมื่อต้องเข้าเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าต้องเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศและต้องเป็นกรณีที่เห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินจริงๆโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะคะดังนั้น กรณีเช่นว่านี้การออกตัวพระราชกำหนดนะคะเดี๋ยวท้ายที่สุดคือออกไปก่อนได้ก็จริงนะคะแต่ท้ายที่สุดก็ต้องเอากลับมาให้สภาให้สัตยาบัน นะคะแล้วก็อันนี้มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าออกไปโดยที่ไม่เข้าเงื่อนไขตามมาตรา172พระราชกำหนดนั้นเนี่ยก็อาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญได้เช่นเดียวกัน นะ
อาจารย์ตีความแล้วเข้าข่าย มาตรา172ไหมคะ
จริงๆถามว่ามันคือถ้าเราดูแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญนะคะการที่ศาลอธิบายในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจมันต้องเป็นกรณีที่เป็นเรื่องของวิกฤต นะคะที่เป็นเรื่องสถานการณ์ที่ค่อนข้างมีความรุนแรงนะคะกระทบนะคะต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากนะคะดังนั้นเนี่ยคือประเด็นที่รัฐบาลพูดในวันนี้ค่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยโดยนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันไม่ใช่วิกฤตมันไม่ได้เป็นเรื่องกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงค่ะว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากรณีที่จะออกการปรับเป็นพระราชกำหนดได้แต่อย่างไรก็ดีค่ะคือรัฐบาลก็พยายามจะ อยากให้เปิดเวทีให้สภาได้ทำการตรวจสอบซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะลองติดตาม ที่อาจารย์อธิบายดีๆนะคะว่าทำไมต้องออกเป็นพรบนะคะ นะตะกี้อาจารย์ก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามต่อไปนะเรื่องนี้โอ้โหเรียกว่าอาจารย์พูดได้เคลียร์นะไม่ว่าจะเป็นการอธิบายสั้นๆแต่ว่าฟังแล้วเคลียร์แล้วนะคะทั้งสองข้อว่าเกี่ยวกับกฎหมายฉบับใดบ้างที่แบบสุ่มเสี่ยงต่อการที่เรียกว่าอาจจะไปขัดหรือว่าผิดกฎหมายนะแล้วก็ทำไมไม่ออกพรบทำไมไม่ออกพรกเนี่ยว่าเร่งด่วนไหนว่าตอนนี้โอต้องรีบใช้เงินเพราะว่าเศรษฐกิจวิกฤตแล้วแต่ที่ไม่ออกเพราะอะไรอย่างที่ทราบไปแล้วอาจารย์อธิบายและต่อมาเรื่องของการออกพรบกู้เงินครั้งนี้ค่ะอาจารย์ก็เรียกว่าไม่เป็นไปตาม การกู้เงินที่เป็นไปตามพรบการบริหารหนี้สาธารณะ ที่จะเข้าเงื่อนไขของการออกกฎหมายใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะต้องแบบเป็นออกกฎหมายพิเศษอย่างที่อาจารย์ว่าใช่ไหมคะทีนี้คือพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐเนี่ยก็คือปีพุทธศักราช 2561 เนี่ยก็อยากจะเรียนถามอาจารย์เนี่ยว่าเอ๊ะมันก็เรียกว่าอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขและก็มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะขัดกับเรื่องของวินัยการเงินการคลังที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้หรือไม่ยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะคืออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะก็ถ้าเราดูตาม
ค่ะ
จริงๆกรณีนะคะมีความสุ่มเสี่ยงในการจะขัดกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐมาตรา
อืม
53 ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนค่ะว่าจริงๆต้องตั้งต้นจากมาตรา 52 คือมาตรา 52 เนี่ยกำหนดวินัยทางการคลังในแง่ของการกู้เงินที่สำคัญเลยว่าโดยหลักเนี่ยการกู้เงินของรัฐบาลเนี่ยต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติบริหารหนี้สาธารณะโดยเคร่งครัดนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นก็คือข้อยกเว้นตามมาตรา 53 เนี่ยแหละค่ะว่าเราสามารถที่จะรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะออกกฎหมายพิเศษได้โดยที่ไม่ต้องกู้เงินตามพรบการบริหารหนี้สาธารณะก็ได้แต่ต้องเข้าเงื่อนไข3เรื่องค่ะที่สำคัญตามมาตรา
อืม
53 เงื่อนไขแรกเลยก็คือเป็นเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นการดำเนินการโดยเร่งด่วนและต่อเนื่อง นะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูว่ากรณีนี้เร่งด่วนต่อเนื่องไหมนะคะ2 คือเป็นไปเพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศค่ะวันนี้เราตีความกันไม่ตรงกันระหว่างท่านนายกกับ
อืม อืม
หลายๆภาคส่วนว่าอะไรอันนี้เป็นวิกฤตของประเทศหรือไม่
นายกว่าวิกฤตแต่นักเศรษฐศาสตร์แบบ
บอกว่าไม่มี
นักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่คนเดียวนะร้อยกว่าคนบอกว่าไม่วิกฤต
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เงื่อนไขที่3ค่ะคือต้องเป็นกรณีที่ไม่สามารถตั้ง งบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันเพราะถ้าตั้งทันเนี่ยต้องไปใช้กลไกของงบประมาณแผ่นดินในการแก้ไขปัญหาดังนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของกฎหมายเนี่ยก็คือว่าการกู้เนี่ยมันต้องเป็น last resort จริงๆคือมันต้องเป็นมาตรการด่านสุดท้ายแล้วจริงๆ ที่เราไม่สามารถคือต้องวิกฤตจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้หรือไปตั้งงบประมาณแผ่นดินได้ทันนะคะแต่ถ้าเรามาดูข้อเท็จจริงอันนี้เมื่อสักครู่นี้พูดไปเป็นหลักกฎหมายนะคะตามมาตรา 53 ดังนั้นเรามาดูข้อเท็จจริงว่าวันนี้การตราร่างพระราชบัญญัติการกู้เงินดิจิทัลเนี่ย5แสนล้านเนี่ยนะคะมันเข้าเงื่อนไขไหมเนี่ยจริงๆประเด็นหนึ่งเลยที่เราดูคือประเด็นเรื่อง
อืม
กรณีเนี้ยค่ะมันสามารถตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้อยู่นะคะเพราะว่าปีนี้พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2561 เนี่ยออกช้าถูกไหมคะไม่ทันปีใช่ใช่ปีนี้เลทนะคะดังนั้นเนี่ยเรากำลังอยู่ในระหว่างการจัดทำงบประมาณอยู่เลย
เพราะเลท
นะคะดังนี้เราก็ยังสามารถจัดทำ
หาคือมันไม่มีงบค่ะอาจารย์
ค่ะแต่ว่าจริงๆกฎหมายเนี่ยเขียนบอกว่ากฎหมายอาจจะไม่ได้ดูในแง่ที่ว่า มีงบหรือไม่มีงบนะคะกฎหมายใช้คำว่าตั้งงบประมาณได้ทัน
อ๋อค่ะ
ดังนั้นหมายความว่าจริงๆอ่ะถ้ามันยังตั้งได้นะคะก็อาจจะ สามารถทำได้เพียงแต่ว่าแน่นอนค่ะรัฐบาลก็จะบอกว่า แล้วอย่างนี้ฉันจะไปเอาเงินจากไหนถูกไหมคะเพราะว่างบประมาณรายจ่ายก็เต็มเหยียดแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะก็คือเป็นอันแรกที่มองแล้วว่าไม่เข้าอันที่สองที่คิดว่าไม่เข้าเลยก็คือเป็นประเด็นเรื่องการตีความเรื่องวิกฤต
ค่ะ
นะคะ
โอ้
คือวิกฤตเนี่ยวันนี้อย่างที่บอกอะค่ะก็คือท่านนายกตีความอย่างหนึ่งหลายๆภาคส่วนตีความอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ค่ะพยายามลองไปค้นดูแนวทางของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าศาลมองวิกฤตอย่างไรนะคะศาลเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยของศาลที่อาจจะมีคำว่าวิกฤตเนี่ยคือศาลอาจจะไม่ได้ตีความมาตรา52โทษทีค่ะมาตรา53ของพระราชบัญญัติวินัยโดยตรงแต่ศาลเคยพูดถึงวิกฤตไว้ว่าลักษณะใดเป็นวิกฤต หนึ่งก็คือต้องเป็นสภาวะที่มันไม่มั่นคงอย่างมาก คือเครื่องมือทางกฎหมายไม่สามารถแก้ไขได้ละก็คือเครื่องมือที่มีอยู่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะสภาวะที่ไม่มั่นคงอย่างมากเป็นลักษณะของการกระทบความมั่นคงทางเศรษฐกิจศาลยกตัวอย่างเช่น
อืม
เรื่องของค่าเงินลดลงอย่างมากจนเกิดความปั่นป่วน
อืม
นะคะศาลพูดถึงใช่
เหมือนปี ศูนย์อะไรนะคะ
ใช่ใช่ค่ะศาลบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องแก้ไขอย่างทันทีทันท่วงทีเลยศาลยกอย่างวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เลยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินของประชาชนหรือระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยตรงอย่างรุนแรงศาลยกตัวอย่างอย่างกรณีปัญหาเรื่องอุทกภัยตอนปี 2554
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยคือศาลมองว่าอย่างเงี้ยวิกฤต นะคะซึ่งพอเรามาดู
อืม
เคสของ <laughs> เรา ก็ยังมองว่าล่าสุดเนี่ยสภาพัฒน์ก็ออกมารายงานสภาวะการทางเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจเราฟื้นตัวนะ เราโตแต่เราโตช้า เราโตค่ะแต่เราโตไม่ทันใจรัฐบาล
ค่ะ
<laughs> ไม่ง่ายนะคะดังนั้นกรณีนี้คือถ้าจะบอกว่าเป็นการวิกฤตเนี่ยมันไม่วิกฤตอะค่ะคือในความเห็นส่วนตัวมันเข้าข่ายคำว่าวิกฤตตามมาตรา 50
อืม ค่ะ อืม คือเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ถดถอยตามหลักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจนี่คือ ไตรมาส 3ก็ยังโตอยู่โต 1.5% อันนี้ตัวเลขของสภาพัฒน์
ใช่ ใช่
ก็ปีหน้าก็โตมากกว่านี้ด้วยนะคะและเมื่อสักครู่ติดตามข่าวจาก
ใช่
ท่านอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยไทยก็บอกว่า ปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยจะฟื้นตัวเต็มที่เลยอะนะคะก็คือไตรมาส ก็เรียกว่าครึ่งปีหลังของปีหน้าแต่ก็หมายความว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆละแล้วก็จะฟื้นเต็มที่ก็คือปีหน้าแต่ปีหน้ารัฐบาลบอกว่าจะแจกเงินเพราะว่าวิกฤตมันก็เลยดูย้อนแย้งนะคะอันนี้ก็คือสรุปให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้เห็นภาพอาจารย์ค่ะอาจารย์จะเติมเต็มในประเด็นนี้
ใช่ อืม ใช่
เพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่
ใช่
เติมเต็มอะไรก็จะไปที่ตอนกู้2ล้านล้านเพื่อเปรียบเทียบ
อีกนิดอ๋อโอเคอีกนิดหนึ่งค่ะก็คือว่า
ฟังเห็น ค่ะ
พอขัดกับมาตรา53เนี่ยมันก็อาจจะขัดกับมาตรา62ของรัฐธรรมนูญด้วย นะคะเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าให้รัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐแต่เขาเมื่อแต่กรณีเนี้ยไม่ได้รักษาวินัยตามกฎหมายการวินัยการเงินการคลังของรัฐดังนั้นมันก็เลยเป็นหลักที่มันสะท้อนกลับไปที่ยังรัฐธรรมนูญนะคะว่ากรณีอย่างเงี้ยรัฐเนี่ยไม่ได้รักษาวินัยการเงินการคลังตามที่กฎหมายวินัยการเงินการคลังกำหนดดังนั้นร่างพระราชบัญญัติการกู้เงินเนี่ยจึงมีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยนะเพราะว่า มาตรา 62 แห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยไปแล้วเป็นกฎหมายแม่กฎหมายใหญ่ที่สุดแล้วนะถ้าเกิดไปขัดต่อกฎหมายใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะยังไงต่อคะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูประเด็นนี้กันต่อว่ามันเคยเกิดเคสแบบนี้ค่ะคือกรณีที่สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่นะคะก็ตอนนั้นเคยจะออกพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทคือมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าคือเขาจะเอาไปลงทุนในระบบสาธารณูปโภค
อืม
ตอนนั้นก็โดนตีตกไปค่ะอาจารย์ถ้าเทียบกับเคสนี้นี่เป็นยังไงคะ
อันนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องกู้มาแจกเหมือนกันนะคะแต่มีความแตกต่างกันโทษทีค่ะขอไปคุณเคสของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นการกู้เพื่อลงทุนค่ะโทษทีเป็นการกู้เพื่อลงทุน
แต่ว่าใช้เยอะมาก 2 ล้าน
ใช่ใช่ 2 ล้านล้านคือการกู้ตอนนั้นนะเป็นการกู้เพื่อไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะเป็นลักษณะคือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการเป็นการกู้มหาศาลเลยนะคะเพราะว่าเกือบเท่าพูดง่ายว่าเกือบเท่างบประมาณแผ่นดินในช่วงนั้นเลยนะคะแต่ว่าก็อย่างไรก็ตามเป็นการกู้เพื่อการลงทุนนะคะดังนั้นมันการกู้เพื่อการลงทุนมันทำให้เกิด Impact ในทางเศรษฐกิจในระยะยาวแล้วมันจะทำให้เกิด ผลประโยชน์งอกเงยกลับมาในอนาคตนะคะแล้วก็เขาทยอยกู้ด้วย กับอีกอันนึงที่มีความต่างกันคือณขณะนั้นน่ะเป็นช่วงของรัฐธรรมนูญปี 50 ยังไม่มีมาตรา 62 นะคะแล้วก็ยังไม่มีพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะดังนั้นเนี่ยกรณีนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีตกเนี่ยไม่ได้วินิจฉัยว่ากู้ขัดกับรัฐธรรมนูญนะคะแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าจ่ายเงินกู้เนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญ
อืม
นะคะศาลวินิจฉัยขาจ่ายไม่ได้วินิจฉัยขากู้นะคะเพราะว่า ร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านเนี่ยไม่ใช่กฎหมายที่อนุญาตให้จ่ายเงินแผ่นดินได้ตามรัฐธรรมนูญ นะคะ
อ๋อ
ค่ะดังนั้นศาลวินิจฉัยขาขาวที่จะเอาเงินกู้ไปจ่าย
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ศาลไม่ได้บอกว่าเอ้ยกู้ผิดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีมาตรา 62 เรายังไม่มีพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐแต่รอบนี้ค่ะการกู้เงินในโครงการ
อ๋อ
เงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะเป็นการกู้จำนวนมากเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้กู้เท่ากับกรณีพรบเงินกู้2ล้านล้านแต่ว่ามันเป็นการกู้เพื่อแจกคือการกู้เพื่ออุดหนุนเป็นรายจ่ายเพื่อการบริเป็นกู้เพื่อมาจ่ายเพื่อการบริโภคนะคะไม่ได้เป็นการกู้เพื่อลงทุนดังนั้นเนี่ย impact ในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันน้อยกว่าคือเป็นเรื่องของการกระตุ้นชั่วคราว นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจชั่วคราว
แต่สั้นนะคะ
ใช่แล้วเป็นการกู้ครั้งเดียวจบด้วยค่ะ
6 เดือน ใช่
แล้ว
ค่ะ
ก็การกู้ลักษณะอย่างนี้ค่ะคือโอเคอ่ะมันก็ทำให้เกิดประเด็นปัญหาตามมาเพราะว่ากรณีเช่นว่านี้ค่ะเรามีอย่าลืมว่าวันนี้เรามีมาตรา 62 ของรัฐธรรมนูญแล้วแล้วเราก็มีพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐแล้วดังนั้นกรณีเช่นว่าเนี่ยค่ะรอบนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงสามารถวินิจฉัยขากู้ได้ด้วย
อ๋อ
ว่า
โอเคตอนนี้
การกู้เนี่ยใช่ค่ะการกู้เนี่ยอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญนะคะตามมาตรา
อ่ะ ค่ะ
62
เพราะว่ามีรัฐธรรมนูญเขียนไว้ใหม่แล้วก็ มีคำถามอีกรัฐบาลก็ถามว่าอ้าวทำไม ก่อนหน้านี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะกู้ได้ทำไมกู้ได้กู้มาแจกเหมือนกันในโครงการคนละครึ่ง
อืม อ๋อค่ะ ใช่ใช่
แจกเหมือนกันไปทำได้ทำไมรัฐบาลนี้ทำไม่ได้นะก็ถามแบบนั้นอีกค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะคือการกู้ตอนนั้นเนี่ยค่ะเป็นการกู้ที่โอเคค่ะรับมีรัฐเนี่ยมาช่วงนี้พูดประเด็นนี้ก็คือว่าการกู้ตามพรบโควิดเนี่ยมันเป็นการกู้เพื่อนำมาจัดหาวัคซีนและพ่วงมาด้วยมาตรการในการเยียวยาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นโครงการเรื่องคนละครึ่งเป็นต้นนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะคือการกู้เพื่อจัดหาวัคซีนและการกู้เพื่อมาแจกเงินแต่อย่าลืมว่าการกู้ตามพรบเงินกู้โควิด2ฉบับอะค่ะมันเป็นการกู้ในสถานการณ์หรือบริบทที่เกิดโควิดระบาดทั่วโลกซึ่งอันนี้เป็นถือเราเป็นวิกฤตระดับโลกนะคะ
อืม อันนี้ ธุรกิจจริงนะ
ใช่ ใช่เป็นวิกฤตระดับโลกใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยแล้วในช่วงนั้นเนี่ยมันมีความจำแล้วการระบาดของโควิดเนี่ยมันส่งผลต่อ กระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรงมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยการกู้ตามพรบเงินกู้โควิด2ฉบับเนี่ยจึงเข้าข่ายตามมาตรา 53 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะ
อืม อืม
แล้วก็กรณีเช่นว่านั้นน่ะณตอนนั้นเนี่ยต้องทำอย่างเร่งด่วนเลยคือไม่สามารถตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันดังนั้นมันเข้าเงื่อนไขตามมาตรา 63 แต่วันนี้ค่ะบริบทและสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืมอืม
โควิดเนี่ยมัน คลี่คลายลงไปมากแล้วตอนนี้อย่างที่
ตอนนี้ก็ไม่ได้สวมหน้ากาก่แล้วนะ
ใช ใช่
ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าโควิดไม่ได้มาอาละวาดอะไรแล้วก็ไม่ได้ถือว่า
ใช่
เป็นวิกฤตนะในถ้าเกิดในแง่นั้นนะคะทีนี้คือ
แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มฟื้นแล้วด้วยค่ะเราเริ่มฟื้น
ฟื้นแล้ว ใช่ค่ะทีนี้คือไทม์ไลน์การออกพระราชบัญญัติเนี่ยค่ะอาจารย์ จะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ตามปกติอะค่ะการออกพระราชบัญญัติเนี่ยก็ค่อนข้างนานนะคะคืออย่างแรกเลยก็คือว่าเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะเป็นกระทรวงการคลังในการเสนอร่างพรบให้คณะมนตรีให้ความเห็นชอบคณะมนตรีกว่าจะให้ความเห็นชอบปุ๊บจะต้องมีการส่งไปยังหน่วยงานสอบถามหน่วยงานต่างๆอีกนะคะแล้วก็กลับมาที่คณะมนตรีเพื่อที่จะส่งเห็นชอบแล้วก็ส่งร่างเนี่ยให้กับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจร่าง พอสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจร่างเสร็จปุ๊บก็จะส่งกลับไปยังครม.ให้ความเห็นชอบเมื่อครม.ให้ความเห็นชอบก็จะเอาเข้าสู่การพิจารณาของสภา แล้วสภาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันวันนี้ฝ่ายค้าน
อืม
ออกมาชัดเจนแล้วว่าไม่เห็นด้วยอย่างมากดังนั้นการดีเบตในสภาจะยาว
แล้วถ้า ว่าฉันมีเสียงเยอะอะเสียงของฉัน
ใช่
คิดว่าเพียงพอเนี่ยค่ะอาจารย์
คือยังไงอะคงผ่านได้ค่ะแต่ว่าการยืดเยื้อในสภาอาจจะมี นะคะซึ่งมันก็หมายความว่ามันก็อาจจะทำให้ระยะเวลาในการพิจารณาในเรื่องนี้ของสภาผู้แทนราษฎรอาจจะพอสมควรแล้วก็พอ
อืม แต่ต้องไปสภาอีกนะคะ
อะไรนะคะ
ต้องเข้าสู่สภาสูงอีก
ใช่ค่ะก็คือผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ไปต้องไปวุฒิสภาอีกค่ะ
รัฐสภา ใช่ค่ะค่ะ
ใช่พอไปวุฒิสภาแต่ว่าเผอิญว่าเรื่องนี้มันเป็นร่างกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงินวุฒิสภาเขาจะมีระยะเวลาจำกัดในการพิจารณา ค่ะก็จะพูดง่ายว่าเร็วเร็วกว่าพระราชบัญญัติทั่วไปคือตามปกติแล้วอะค่ะการออกพระราชบัญญัติเนี่ยอย่างน้อยก็คือปีหนึ่งอันนี้คือพระราชบัญญัติแบบว่าแบบ
โอ้ อ้าว
ตามปกตินะคะเฉลี่ย
เอ๊ะ
มีหลายฉบับค่ะที่ระยะเวลามากกว่านั้น
โอ้โหถ้าเกิดรัฐบาล
นะคะ
มาพูดซ้ำไปย้ำไปย้ำมาว่าจะแจกได้พฤษภาปีหน้าก็เดี๋ยวก็กลายเป็นการพูดที่
ใช่ค่ะคือ ค่ะ
เรียกว่าคนก็จะต้องบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นเป็นจริงเลยแต่ว่ารัฐบาลก็ชอบมีคอมมิชเมนต์นะว่าจะเมื่อนู้นจะเมื่อนี้เนี่ยไม่น่าเป็น
คือ ค่ะคือค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าคือต่อให้รัฐบาลเนี่ยจะพยายามผลักดันให้เร็วขึ้นเนี่ยนะคะแต่ว่าก็ปกติตามขั้นตอนถ้าทำตามขั้นตอนตามปกติเลยเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะคะแล้วก็
พฤษภาเนี่ย
อีกอาจจะมีการ delay ได้อีกถ้าสมมติมีการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ดีอ๋อ
ใช่ยิ่งคราวนี้ยิ่ง delay เลยค่ะดังนั้นโอกาสว่าก็โอกาสว่าไม่น่าจะทัน
ว่า ที่พี่ ศรีสุวรรณจรรยา <laughs> เนี่ยก็อาจจะต้องไปร้องมีนักร้องอยู่แล้วอาจารย์คะเวลาจำกัดไปที่ประเด็นสุดท้ายอยากให้อาจารย์ช่วยทิ้งท้ายสั้นๆให้
ใช่
สังคมได้ชวนคิดเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะคือจริงๆอยากจะฝากประเด็นนี้ไว้ค่ะก็คือว่าการรักษาวินัยการเงินการคลังนะคะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากดังนั้นรัฐธรรมนูญถึงกำหนดเรื่องนี้เอาไว้ในมาตรา 62 ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดอย่างหนึ่งว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยสามารถทำได้แต่มันควรทำให้ถูกวิธี ถูกช่วงเวลานะคะแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะคะการกู้เพื่อแจกเงินมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้ผลระยะสั้นแล้วก็ได้ผลชั่วคราวแต่แลกมาซึ่งต้นทุนภาระและความเสี่ยงทางการคลังอีกมากนะคะดังนั้นเนี่ยการเดินหน้ากู้เงินเพื่อแจกเงินโดยการฝ่าฝืนหลักการตามรัฐธรรมนูญและการฝ่าฝืนกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐ ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดวิกฤตจริงๆก็ได้นะคะในอนาคตนะคะเหมือนอย่างที่ตอนสมัยวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ซึ่งจริงวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยมันไม่ได้เกิดเพราะเกิดฉับพลันทันด่วนณขณะนั้นแต่มันเป็นปัญหาสั่งสมมาด้วยนะคะแล้วก็เลยอยากฝากให้กับทางรัฐบาลพิจารณาทบทวนในประเด็นนี้นะคะถ้ารัฐบาลอยากทำเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะส่งเสริมให้รัฐบาลเนี่ยนะคะไปใช้ช่องทางในแง่ของการใช้รูปแบบอื่นๆนะคะน่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ
ก็บอกว่าอย่ากู้เลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> เสี่ยงมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะไว้มีโอกาสเดี๋ยวชวนอาจารย์พูดคุยในประเด็นอื่นๆต่อไปนะคะวันนี้ชัดเจนเลยค่ะหลายๆท่านที่ฟังอยู่นี่นะคะก็ได้ความรู้ในแง่กฎหมายแล้วก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งของนักกฎหมายเพื่อไปพิจารณาภาพรวมของโครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่มีเดิมพันสูงต่อ
ค่ะ
คนไทยทุกคนค่ะอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ